แล้วนี่สิไปไส
ข่อยสิไปขายผักอยู่ตลาดจ้ะ
ผักนี่บ่ บ่ต้องไป
คุณท็อป เจ้าเฮ็ดแนวนี้มันเกินไปละเด้
เจ้าคือเฮ็ดแนวนี้ ค่อยคุยค่อยจากันก็ได้ อีกอย่าง เงิน10,000ก็เพิ่งยืมมา ยังบ่ฮอดเดือนเลย คือสิทวงแล้ว
ให้เวลาซุ่มสูอีก1 อาทิตย์ ไปหาเงินมาใช้ บ่จั่งซั้น บ้านหลังนี้ ที่นอกที่นา ที่ดิน ต้องตกเป็นของเจ้านายทั้งเบิด
ป๊าด คือขยันแท้ล่ะมื้อนี้ อ้ายก็ตามหาอยู่ว่าแม่นไปไส
สิบ่ให้ขยันได้จั่งใดอ้าย หนี้เราก็มี ไหนสิค่ากินค่าน้ำค่าไฟอีก และอีกอย่าง เขาสิมาทวงหนี้มื้อใดเราก็บ่รู้ บ่เฮ็ดก็บ่มีกินตั่วอ้าย
มันก็แม่นความบุ๋มเว้า คันเราบ่เฮ็ดเราก็บ่มี ค่าใช้จ่ายก็หลาย จั่งใดอ้ายขอโทษเด้อ ที่พาบุ๋มเนี่ยมาลำบาก
บ่ลำบากดอกอ้าย เราก็ค่อยค่อยเก็บหอมรอมริบ เดี๋ยวก็มีใช้เองดอก
แม่น สู้ตั่วเนาะ
จ้ะอ้าย สู้ตั่ว ไป มาผักซอยข้อย
เอ้า มัดสิแล้วแล้วตั่วนี่
ก็แม่นตั่ว เหลืออีกกำหนึ่ง ไป ไปตลาดกันมันสิวาย
เอาสิ เดี๋ยวบุ๋มไปท่าอ้ายอยู่ข้างล่างเด้อ
เอ้า เป็นหยัง
อ้ายเข้าห้องน้ำก่อน เดี๋ยวตามไป
จ้า อุ๊ย คุณท็อป มีอิหยังคะ มาหาข้อยแต่เช้าเลย
ต้องตอบอยู่บ่คำถามนะ ซุ่มสูสองคนเป็นหนี้ ก็ต้องใช้เอาเงินมา
เอ้า คุณท็อป ข้อยยืมมายังบ่ฮอดเดือนเลย คือฟ้าวทวงแท้
ก็เจ้านายเพิ่นเร่งรัดมา
เจ้านายเร่งรัดแล้วบ่ ข้อยขอผลัดไปก่อนได้บ่
ผัดเป็นข้าวผัดเลยบ่ อย่าลีลาฟ้าวเอาเงินมา
ข้อยบ่มีอีหลีคุณท็อป คันมีข้อยสิรีบเอามาให้เด้อ
สูหูอยู่บ่ว่า ทั้งต้นทั้งดอกตอนนี้เป็นจักบาทแล้ว 50,000
ป๊าด 50,000เลยบ่จ้า อิหยังยืมมา10,000มันบ่ถึงดอก50,000จั่งซี้มันโกงกันชัดๆเลย
เงินต้น 10,000 ดอกเบี้ย 20% ฮอดกำหนดแล้วก็บ่จ่ายค่าพัดค่าติดตามทวงถาม ค่าหันค่านี้ และที่สำคัญ ค่าที่บ่มักผัวตัวนำ
บ่แม่นดอกคุณท็อปอีหยังสิคิดว่าทุกบาททุกสตางค์เอาโลด
มันเกินหม่องใดเป็นหนี้ก็ต้องใช้ เอาเงินมา
ข่อยบ่มีอีหลีจ้ะคุณท็อปถ้าข่อยมีข่อยสิรีบเอามาให้เด้อ
จะสิไปไสนี่
ข่อยสิไปขายผักอยู่ตลาดจ้ะ
พักนี่บ่ บ่ต้องไป
อุ๊ยคุณท็อป คือเฮ็ดกันขนาดนี้ เจ้าเฮ็ดผักข่อยพังแล้วข่อยสิเอาอิหยังไปขายอยู่ตลาด
นี่แค่เตือนเบาๆเป็นหนี้ก็ต้องใช้เว้ย
เอ้า มันเกิดอีหยังขึ้น ผักคือกระจายกระจายแบบนี้
กับคุณท็อปติล่ะเพิ่นมาทวงหนี้เฮาหนูบ่มีให้ เพิ่นก็เลยพังผักกระจายกระจายแบบนี้แหละอ้าย
มาแล้วบอกบักรูปหล่อ
เอ้า เจ้าคือเฮ็ดแนวนี้ ค่อยเว้าค่อยจากันก็ได้ แล้วอีกอย่าง เงินข่อยก็เพิ่งยืมมา 10,000 บ่ทันฮอดเดือน คือสิทวงแล้วล่ะ ข่อยว่ามันเกินไปแล้วนะ
เฮ้ย อย่าคิด หรือสูสิกินลูกตะกัวเป็นอาหารเช้าอยู่บ่ ฮะ ให้เวลา1 อาทิตย์ ไปหาเงินมาคืนทั้งต้นทั้งดอก บ่จังซั่น บ้านหลังนี้ ที่นอกที่หน้าที่ดินซุ่มสู สิเป็นของเจ้านายทั้งเบิด
เอาคุณท็อป เจ้ายึดบ้านยึดที่ดิน แล้วข่อยสิมีหม่องใดซุกหัวนอน
มันเป็นปัญหาของซุ่มสู เข้าใจอยู่บ่ ฟ้าวไปหาเงินมา พวกบ้านนอกสองคนนี่ ย่านฮอดบักกล้วย <laughs> ซุ่มขี้ทุกข์
ไอ้แบงค์ สิเอาจั่งใดดี
เสียเจ้าได้ ก็ต้องหาเงินมาใช้เขา
แล้วผักล่ะ
ผักก็ไปขายแบบนี้ล่ะ
มันพังแล้วเดะอ้ายมันเหี่ยวเบิดแล้วอะ
บ่เป็นหยัง ขายเท่าที่ขายได้ ไป
โทรตามเด้อผู้ใหญ่ สวัสดีจ้าผู้ใหญ่ จ้าหนูฮอดแล้วจ้าหัวแต่จอดรถอยู่นี่ล่ะแล้วผู้ใหญ่ล่ะเตรียมเอกสารกับโฉนดที่ดินให้หนูเรียบร้อยไป ทางหนูอ่ะบ่ต้องห่วงหนูอ่ะเตรียมเงินเรียบร้อยแล้วจ้า จ้า แล้วพ้อกันจ้า จ้าสวัสดีจ้า เฮ้ย ซองเงินหายไปไส ก็เอามาอยู่นะ เอาไว้ในรถหรือเปล่า บ่น่านะว่าหันก็ถือลงมาจากรถอยู่ หรือว่าเฮ็ดเหี่ย โอ้ยแฮ่งฟ้าวแฮ่งซุ่มซ่าม
จั่งใดมื้อนี้ ขอให้ขายผักดีๆแหน่เด้อสิได้กลับเรือนเร็วๆ
แม่นอ้ายขอให้ขายดิบขายดีเนาะ สาธุมันมานเด้อลูกหลานมื้อนี้เนาะ
ไป
เฮ้ยไอ้แบงค์
อิหยัง
ซองอีหยังคือมาตกอยู่ตรงนี้
อ้ายว่าน่าสิเป็นซองเอกสารทั่วไป เราบ่ต้องไปยุ่งดอก ฟ้าวไปตลาดดีกว่าไป
บ่ได้เฮาเห็นซองอีหยังตกเฮาก็ต้องลองแกะเบิ่งตั่ว โอ้ ไอ้แบงค์ คือเงินหลายแท้
เฮ้ย เงินอีหลีตัวนี้ แล้วมันเงินผู้ใด
นั่นติล่ะอ้าย ไอ้แบงค์ ข้อยคิดออกแล้ว เอาเงินนี่ไปใช้หนี้ดีบ่
โอ้ยบ่ได้เลยบ่ได้ มันบ่แม่นเงินเราสิเอาไปใช้หนี้ได้จั่งใด
เอ้า บ่แม่นเงินเราแต่มันตกอยู่ตรงนี้ เราเห็น แสดงว่าเป็นของเราตั่วอ้าย
โอ้ยบ่ได้เลยบ่ได้เลย ต่อให้เราเป็นหนี้ก็ช่างนะ อ้ายว่าบ่ดีดอก เราเอาเงินนี่ไปใช้บ่ได้มันบ่แม่นเงินเรา สมมุติเด้อ ถ้าเงินเราเสีย เราก็ต้องอยากได้เงินคืนแม่นบ่ล่ะ แล้วอีกอย่างอ้ายว่าเจ้าของเขาก็ต้องหาเงินนี่ล่ะ
แต่ว่ามันบ่มีไผเห็นเดะ จักหน่อยบ่ได้บ่อ้ายพอได้ใช้หนี้เพิ่น
บ่เอาบ่เอา อ้ายว่าเงินนี่ มันตกแถวรถ หรือว่า เจ้าของรถคันนี้ เป็นเจ้าของเงิน เอาจั่งซี้ เราไปนั่งท่าแถวนี้ดีกว่า เผื่อเจ้าของเขากลับมาหาเงิน เราสิได้เอาคืนเขา
ข้อยคืออยากได้แท้
บ่ต้องอยากได้ดอก ไป ไปนั่งท่าอยู่พุ้น มา
อ้าย เราก็นั่งท่าโดนแล้วเดะ ตอนใดเจ้าของเงินสิกลับมาเอาเงินเขา
อ้ายว่านั่งท่าจักคราวก่อน เดี๋ยวเจ้าของเขาต้องกลับมาหาเงินเขาล่ะ
ข้อยว่ามันน่าสิเป็นของเราเนาะอ้าย
บ่แม่นเงินเราอย่าสิไปหาเอา
เฮ้ย เงินเหี่ยไปทางใดนี่ โอ้ย คนแฮ่งฟ้าวๆอยู่ ในรถก็บ่มี คันมันหายอีหลีก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปแล้วกัน
เอ้า แม่หญิงคนนั้นก็ส่งฟ้าวๆไปเปิดรถ หรือว่า เขาเป็นเจ้าของรถ แล้วก็เจ้าของเงิน
นั่นติล่ะอ้าย เราลองไปถามปะ
ไป ขอโทษครับ เบิ่งทรงฟ้าวๆหาอิหยังอยู่ครับ
อ๋อ พอดีว่าข้อยอะหาซองเงินเป็นซองสีน้ำตาลบ่ฮู้เอาไปวางไว้ไสหาในรถอะก็บ่มี ซองนั่นน่ะต้องเอาไปให้ผู้ใหญ่ข้อยอะซื้อที่กับผู้ใหญ่ไว้
แม่นซองนี้บ่จ้ะที่กำลังหาอยู่
เฮ้ย แม่นจ้า เอาแต่ว่าซองคือเปิดจั่งซี้
ขอโทษครับ พอดีว่าผมย่างมาเห็นซองมันตกอยู่ ก็เลยหลอยเปิดเบิ่งครับ ว่าในซองนั่นมันมีอิหยังอยู่ แต่ว่าเงินบ่เสียเดะครับ
อีหลีจ้ะ ถ้าบ่เชื่อก็ลองนับเบิ่งว่าเงินอยู่ครบบ่
เงินครบทุกบาททุกสตางค์เลย ขอบคุณซุมเจ้าหลายๆเด้อที่เก็บเงินไว้ให้ข้อย
บ่เป็นหยังครับ
เอาจั่งซี้แล้วกัน อืม นี่ สินน้ำใจเล็กๆน้อยๆ
ขอบคุณหลายๆจ้า
โอ้ย บ่ต้องเอาเงินของเพิ่น
เป็นหยังคือบ่เอาอ้าย
บ่ต้องเอา
ก็ได้
เป็นหยังมันน้อยไปบ่
เออ เงินบ่ได้น้อยดอกครับ พอดีว่าพวกผมสองคน บ่ได้เฮ็ดงานอิหยัง บ่จำเป็นต้องเอาเงินก็ได้ครับ ที่ผมเก็บเงินได้เนี่ย ก็อยากเอามาคืนซื่อๆ
คันบ่เอาเงินเอาแบบนี้แล้วกัน นามบัตรข่อยเก็บเอาไว้คันมีหยังเดือดร้อนน่ะโทรหาข่อยได้ตลอดเวลาเลย ข่อยอะเป็นเจ้าของโรงสีอยู่ในตัวเมืองแล้วก็ตลาดแถวเนี่ยทั้งเบิดอะเป็นของข่อย
โอ้ คือสิรวยคักเนาะ
นั่นติล่ะอ้าย
นี่มันรถคุณหนูแหวนๆนี่ ยืนคุยกับไผวะ มีปัญหาหยังบ่น้อ
ขอตัวก่อนเด้อ
จ้า
คุณหนูแหวนครับ คุณหนูมาเฮ็ดหยังกับหม้องนี้ครับ
พอดีว่าแหวนน่ะมาซื้อที่กับผู้ใหญ่แล้วท็อปมาเฮ็ดอิหยังอยู่นี่
ผมก็มาเฮ็ดงานตามคำสั่งของเจ้านายครับพ่อคุณหนูนั่นล่ะ มาทวงหนี้ชาวบ้านแถวนี้
ขอโทษครับ รู้จัก พ่อใหญ่อันนี้นำบ่ครับ
รู้จักอยู่จ้าท็อปอะเป็นลูกน้องพ่อข่อย มีหยังบ่ล่ะ
มีอยู่จ้ะ กับผู้เพิ่นนี่แหละมาทวงหนี้โหดซ้ำบ่หนำพังผักข่อยอีก
เฮ้ยเว้าดีๆ
เอาก็อีหลี
ท็อป คือเฮ็ดแบบนี้
กับชาวบ้านสองคนนี่ครับเหนียวหนีบ่ยอมจ่ายทั้งต้นทั้งดอก ก็เลยจำเป็นต้องสั่งสอน
แต่ว่าบ่น่าสิเฮ็ดเขาแบบนี้ เขาเป็นคนทำมาหากิน แล้วเจ้าสองคนน่ะ ติดหนี้เท่าไหร่
ผมยืมเงินไป10,000ครับ แต่เพิ่นว่าทั้งต้นทั้งดอก ผมต้องจ่าย50,000ผมคิดว่ามันเกินไปบ่ครับ
ฮะ 50,000ท็อป
ครับ
เขายืม10,000เดียวคือกลายเป็น50,000
ผมก็เฮ็ดตามคำสั่งของพ่อคุณหนูเด้
แต่ก็เฮ็ดเกินไปบ่ เขาสองคนน่ะเป็นคนหาเช้ากินค่ำไปเฮ็ดเขาของเขาแบบเนี้ยมันบ่ถูกต้อง อย่าเฮ็ดอีกเด้อเข้าใจบ่
ครับ
เอาแบบนี้แล้วกันเจ้าสองคนน่ะติดหนี้ก็บ่ต้องใส่ เดี๋ยวข่อยสิจัดการให้เอง
คุณหนูเดี๋ยวชาวบ้านเขา
หยุด
<laughs>
อีหลีบ่ครับ
อีหลีบ่จ้า
อีหลี ถือว่าเป็นการตอบแทนที่เจ้าสองคนน่ะ เก็บเงินไว้ให้ข้อย
ขอบคุณหลายๆนะครับ
ขอบคุณหลายๆจ้า
บ่เป็นหยังจ้ะ ท็อป ยามมื้อแลงอะ เดี๋ยวเฮาอะกลับไปเคลียร์กัน
ครับ
ขอตัวก่อนเด้อ
ครับ เราบ่ต้องใช้หนี้แล้ว
แม่นอ้าย
เห็นบ่อ้ายบอกแล้ว เฮาเฮ็ดดีก็ต้องได้ดี เฮาเก็บเงินคนอื่นได้เฮาบ่เอาเงิน เอาคืนเขา สุดท้าย เขาก็ใช้หนี้ให้เฮาจนหมด
<laughs> แม่นความอ้ายเนาะ
ต่อไปเนี่ยอ้ายคิดเบิ่งแล้ว ถ้าเฮาบ่จำเป็นอีหลีบ่ต้องไปยืมเงินผู้ใดแล้ว บ่ซั้นมันสิมีปัญหาแบบนี้อีก
แม่น
ไปตลาดกัน
ผักเหี่ยแล้วเด้อ้ายสิไปอยู่บ่
บ่เป็นหยังไปเถาะ
<laughs> ไป
ไป